สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวรถโม่ 6 ล้อ 2.5 คิวนะครับ หรือเรียก 2 คิวครึ่ง ไอตัว 10 ล้อคันที่แล้วขายไปแล้วนะครับ คันนี้จะเป็นFRR Robocop 210 เป็นเครื่อง 4HK 210 แรงครับ จะเป็นหัว 2 ใบปัด 210 ไม่มีแคปครับเป็นเครื่อง 4HK ระบบเบรกจิฟฟี่ครับ เป็นโม่ 2.5 คิวครับ ตัวนี้ก็โม่สวยไม่ผุครับ
อืมเครื่องดีเลย
หัวใต้ท้องไม่ผุนะ เครื่องก็แห้งสวยดีนี่หัวหมูปั่นปูน
อืมสวยเลย หูแดงมากเลยเนี่ย
ตัวนี้เป็นปั๊มคายาบ้าครับ ภายใน
โอ้ถือว่าได้ใหม่ด้วยนะเนี่ย อืม
ครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ศศ.อะไหล่นะครับ อยู่ศูนย์อะไหล่รังสิตศูนย์ใหม่วงเวียนที่ 3 ครับ ซ้ายมือหลังคาสีน้ำเงินนะ หรือติดต่อที่ LINE ID @sorsor นะครับ ขอบคุณครับ